หายหายในคลิปนี้แกเขาจะมาลองทัวร์แบบ Badly อ้าวแบบ bad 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 คือคือนี่วันยองคือนี่เป็นวงไอซ์อืมแล้วใดๆคือแบบนี้แหละดูตัวแม่มาก oh my god คือแบบ ตัวแม่บูลลี่ตัวแม่ชอบแกล้งอะไรเงี้ยเออก็ไปทัวร์กันดีกว่าค่ะนาตาชาสาวรายงานตัวแพ้จะแกะเพื่อ ก่อนไปออกสนามจริงนะคะทุกคนขอวางแผนก่อนนะคะคือคลิปนี้เราจะเป็นคนจีกันนะคะก่อนอื่นทำไมกูแหลกเพราะคือปกติไม่แหลกนี่แหลกอะไรอ่ะโอ้โห โหนี่มันอะไรอ่ะนี่นะคะตัวต้นเรื่องฉันแหลกเพราะงี้แหละคือแหลกอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะแกปกติเคยไม่มีนี่ไอ้มีคนบูลลี่แกโอ้ my god คนแรกบูลลี่ก่อนคือเป็นไรอ๋อแล้วเขาหนีเลยมาราสเธอไม่ร้องนะเราไล่ไปให้แล้วนะมาร่าแม้ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยเราไปแล้วนะมาร่าหยุดร้องเถอะนะแล้วแถวนี้คือแจกเงินกันฉ่ำมากแกแล้วเรื่องอะไรที่เราจะไม่แจมอะไม่มีค่ะต้องแจมเท่านั้นขอแจมด้วยคนนะคะพวกเธอไม่ตบนะอ่ะรอรอรอแถวนี้อาจจะแหลกๆหน่อยนะคะทุกคนเรื่องเงินเรื่องใหญ่ค่ะโทษทีแจมมันค่ะคือโยนมันค่ะเอ้ยอุ้ยเงินอุ้ยเงินอุ้ยของฉันค่ะหยุดแย่งค่ะออกไปค่ะตอนนี้คือฉันรวยมากเงินสองหมื่นโอ้ my god ว้ายอย่าทะเลาะกันอย่าทำร้ายกันเราไม่ดีนะมันไม่ดีนะโอ้ my อีดอกโดนลูกหลงโอ้แจ๊คืออย่าตีกันคืออย่าตบกันเลยนะคะคือมันไม่ดีเลยอือคนตบกันหรอมึงตบไปโอ้ยโอ้ยอย่าหยุ่มฉันโอ้ my god อย่าทะเลาะกันโอ้โห หัวล้านเลยกูเฮ้ยน้อยหัวล้านเลยพวกนี้ใส่ไม่ตี อ่ะไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาเมื่อกี้แกคือเหมือนกับว่าเซิร์ฟเมื่อกี้มัน bug แกตรงตัวเลขเขียวๆตรงนั้นก็มีคนไปทำไว้นะคะเหมือนมีคนเอาเงินไปยัดในกำแพงอะไรไงไม่รู้ก็เลยมีตัวเลขอย่างนั้นก็คือแหลกอ้ายอย่าตีกันอย่าตีกันนะคะโอ้โหโอ้โหคือตีกันจนขิดเลยเพราะฉะนั้นคนดีอย่างเราต้องแยกค่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่แยกสิเราต้องจับแยกนี่แน่กูจับแยกเลยอย่าไปใกล้เขานะคะเออจับแยกค่ะนี่คือการจับแยกค่ะเออ แยกค่ะแยกไปเออเฮ้ยไอ้โดนหยุมไอ้อ่ะหยุมสิมึงหยุมกูกูหยุมมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนทำลายอ๋อไม่ก็อ่ะมึงมาสิมาสิคือการจับแยกนะคะไม่ใช่ตีกันอย่างใดนะคะอย่ามึงเข้าใจผิดนะคะคนดูฉันจะพยายามจับแยกนี่แหละนี่แหละนี่แหละอืออือโอ้วิกหลุดวิกหลุดโอ้อีดอกอืออืออือเป็นตี้อะไรอือคนไรเป็นไรหล่อเป็นไรเราต้องจับแยกนะคะคือถ้าไม่แยกเนี่ยคือแย่แน่นอนอือ อือ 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 อีดอกว้ายว่าหล่อนมันทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรนะคะเมื่อกี้คือฉันแค่แยกคนออกจากกันเฉยๆฉันไม่ผิดคือตอนนี้คนเขาไม่รวมกันอยู่ตรงกลางนะแกขอบแมปคือไม่มีเลยว้ายอีปิงมันแค้นแกมันยุ่มฉัน Oh my god help me please I need friend to มาจุบจุ Oh my god อีปิงอีดอกหยุดคนนี้สู้นะคือไม่กลัวนะนี่สู้นะเป็นอะไรเป็นอะไรโอ๊ยโอ๊ย อีคนนี้คนนี้แกมันไม่ใช่ตัวแม่คือนางตบไม่เก่งหรอกเออฉะนั้นตัวแม่บูลลี่อย่างเราต้องเข้าไปละโอ๊ยอีดอกโดนฟาดโอ๊ยโอ๊ยมันหยุ่มฉันฉันโดนผู้ชายหยุ่ม Oh my god อีนี่ไม่ได้เลยโอ๊ยโอ้โหตายตายค่ะโอ้โหคือไม่ได้โดนเลยเป็นไรอึ เออเออยอมเออยอมเออไปละกูหนีดีกว่ากูไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะโอ้ยอีพีอีดอกมาอีกแล้วอ่ะอีดอกมันแค้นฉันบ้าให้กูหลุดหยุ่มไม่ได้นะอย่าให้กูหลุดหยุ่มไม่ได้นะโอ้นี่คือตายเลยตีมาไข่นางพิงมาเจอกันอีกรอบหนึ่งคือเก่งนักใช่ไหมคือเก่งใช่ไหมเออใช่มึงเก่งอีดอกแล้วยังไงอะคือแค่ไหมตัวแม่จะแค่เพื่อแพะจะแค่ทำไมคือสู้ตายนะจ๊ะคือสู้ตายวะมันมันหยุ่มได้ก่อนตลอดเลยอะงงพี่คะพี่เสื้อขาวตรงนั้นช่วยหนูด้วยค่ะหนูเจ็บเหลือเกินให้กูลุกขึ้นได้บ้างฉันจะหยุ่มหล่อนยังไงเหรอนี่นะนี่นะคือเอาวิกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะคะฉันอยากกินวิกวะ ว้ายหัวล้านเลยหัวล้านแล้วนี่ตบซ้ำเออเออโอ้ยโอ้ยมันเอาถุงดำมาสู้โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยคนนางมีอาวุธอะคนนางโกงจะน่าโอ้กูตายละโอ้ปล่อยจอละเออเออช่างแม่โอ้ย มึงมันลากกูมาตบในห้องเลย เอากูหนีก่อนกูหนีได้หนีได้โอ้ยหนีได้ไปไปค่ะพอจบหนีไม่ได้เอเพงอีเพงมันทำอะไรคนอื่นคนนี้ใส่ไม่ดีหรอนะคะคงไม่รอดหรอนะคะคือตบนะคะคนนี้ตบนะคะว้า กูโดนตบอีกแล้ว ตอนกูโดนตบตลอดเลยอ่ะโอ้ยหน่อยอีดอกเออกูตายจบแล้วคือนางใจอาวุธอีกแล้วอีดอกคืออาวุธเต็มไปหมดหยุ่มค่ะหยุ่มค่ะเออเออเออคือไม่ต้องใส่เขาวิกก็ไม่ต้องใส่ค่ะหนีล้มหรอทืบซ้ำตบซ้ำเออคือพี่เรียนมาจากวัดเซาหลินนะเนาะโอ้ยอีดอกเรียนเยอะมาขนาดไหนก็แพ้ถังขยะปะกูหนีหนีเลยหนีแล้วอ้ายโดนหยุ่มอีดอกโดนลุมอยู่เป็นใครหล่อนเป็นใครอีดอกเออเออกูตายค่ะเออเออจบอืมอืมเออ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 ว้าวเออเลิศเลิศเลิศอืม เวลาต่อยมวยอีดอกหน้าต่อยอ่ะคือเราสามารถต่อยคาเลนได้ไหมไม่ได้อีดอกไปละโอ้ยนั่นใครอ่ะสวัสดีค่ะคุณเมซันจิขอต่อยได้ไหมคะอ๋อนี่ผู้เล่นนี่ดอกคือฉันคิดว่า เอ็น พี ซี เออกูไปละเอาเป็นว่าไม่หาเรื่องดีกว่าเนาะเดี๋ยวโดนผู้ชายต่อยไม่ตลกไม่ตลกโอ้ยแล้วคือฉันเดินมาปุ๊บเจอนางพิงลอยหวัดดีจ้าคือไม่เจอนานสวยเหมือนเดิมเลยนะ มึงมันเห็นหน้ากูไม่ได้แล้วมันต้องยุ่งกันนะโอ้ยอีพิงอีดอกในเมื่ออยู่ดีๆกันไม่ได้ค่ะเดี๋ยวกูจัดให้อย่าให้กูวิ่งได้นะมึงมากูได้แล้วมามึงมาเออทำไม มันทำไมว่าเก๋กูได้คนเดียวเหรอชีวิตนะ โอ้ยแล้วมันชูป้าย stop มาเลยดอกอ่ะกูไปก็ได้เออไปดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้าโอ้ยแล้วคุณนางตามไม่หยุดเลยอีดอกมันแค่อะไรฉันไม่รู้อ่ะอีดอกอีเพงเคทุกคนฉันขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะคือจบทั้งวิ่งหนีแหละอีดอกและช่วงนี้ฉันก็เป็นไข้ด้วยนะคะทุกคนถ้าฉันลงคลิปช้าอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะตอนนี้มีความรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆแล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายนะจ๊ะถ้าลงคลิปช้าก็ อยากให้ทุกคนรอนะคะลงแน่นอนถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ารักนะคะจูบุจูบุไม่บูลลี่พิงคืนละ